ฮะชวนไปยิมเหรอ โอ้ยไม่เอาไม่เคยไปยิมเล่นไม่เป็นเนี่ยมันดูสะเหล่อจะให้แต่งตัวที่เราชอบเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะมันเยอะเกินไปมันดู cringe อันเนี้ยเขาเรียกว่าโรคกลัวสะเหล่อโรคกลัวสะเหล่อนี่มันต้องเช็คตัวเองก่อน ทุกคนคนที่ไม่สะเหล่อคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แล้วเราอยากเป็นคนนั้นเหรอ วันนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กัน Good morning วันนี้เราจะมาพูดเรื่องความสะเหล่อหลายคนอาจจะกลัวใช่ไหมเวลาเราทำอะไรใหม่ๆทำอะไรแปลกๆ แล้วแบบคนอื่นจะมองว่าเราสะเหล่อหรือเปล่า หรือภาษาอังกฤษอ่ะมันมีคำหนึ่งคือคำว่า cringe หุย cringe มากเลย
Ew, this is so cringe. Guilty.
ภาษาไทยเราแปลได้ว่ามันคือคำว่าสะเหล่อเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราใช้คำคำนี้คำว่า cringe หรือคำว่าสะเหล่อจนมันกลายเป็นว่าเราไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้พร้อมๆกับการทำ morning routine ไปด้วยกัน อย่างแรกเลยเราไปอ่านหนังสือกันทุกคนจะได้ม่านดูแตกต่างไปไหม เราเปลี่ยนม่านใหม่ เป็นสีขาวทั้งห้องเลย แต่เราไม่แน่ใจว่าอันไหนมันดีกว่ากัน คือผ้าม่านเดิมมันก็โอเคนะ แต่ผ้าม่านนี้มันก็ดูสวยในรูปแบบของมัน ทุกคนลองบอกมาหน่อยว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันสำหรับเราเราชอบสีขาวของตรงนี้ แต่ตรงนี้มันดูแปลกๆนิดนึง เอาเหอะ อ่านหนังสือกันดีกว่า เรายังอ่านไม่จบเลยทุกคน Do hard things ทักทายน้องต้นไม้ใหม่หน่อย เย้มาอยู่ด้วยกันก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะ ทุกคนเราเชื่อว่าถ้าทุกคนอ่านหนังสือบ่อยๆ มันจะมีบางอย่างที่เราอยากทดลองทำในชีวิตของเรา แล้วเราก็กลัวว่ามันจะสะเหล่อในสายตาของคนอื่น อย่างเช่นการทำ morning routine อย่างเงี้ย คนธรรมดาทั่วไปเขาก็ไม่ได้ทำกันหรอกใช่ไหม แต่พอเราทำ morning routine คนเห็นเราทำ morning routine ก็จะรู้สึกว่ามันแปลกๆหรือเปล่า หรือการที่เราถ่ายวิดีโอตอนทำ morning routine อย่างเงี้ย คนอื่นอาจจะคิดว่าอุ๊ย cringe มากเลย แต่ความจริงแล้วถ้ามันเป็นเป้าหมายของเรา มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกพึงพอใจที่จะทำอะเราก็ไม่ควรที่จะไปรู้สึกแย่เพราะคำพูดของคนอื่น เราจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ you do you ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะตอบโจทย์กับชีวิตของตัวเอง เงื่อนไขคืออย่าให้มันส่งผลกระทบด้านที่ไม่ดีกับคนอื่น อันนี้ก็โอเคละ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะอ่านเล่มนี้จบได้เร็ว แต่ความจริงก็ก็ไม่ได้เร็วเลย อ่านไปเรื่อยๆ ทุกคนหนังสือตอนเช้าอ่ะ เป็นการพัฒนาตัวเองในทุกวันถึงแม้ว่าจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สุดยอดแล้ว แล้วการอ่านหนังสือของเราอ่ะ เราจะเขียนลงไปในหนังสือเลย อันไหนที่เรารู้สึกว่าอุ้ยข้อความนี้มันเด็ดมาก เราก็จะไฮไลท์เลย โอเคมาอ่านหนังสือกัน อีกอย่างคือถ้าเราใช้ชีวิตโดยที่เราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองสะเหล่อเลยอะมันอาจจะแปลว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เวลาเราใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันนะทุกคนมันก็มีวันที่เราจะพลาดอยู่แล้ว วันที่เรารู้สึกว่าเราแสดงออกเยอะเกินไป หรือวันที่เราแสดงออกน้อยเกินไป คือมันจะรู้สึก cringe กับตัวเองได้บ้างแหละ แต่สิ่งนี้มันก็เป็นสัญญาณของกระบวนการหนึ่งที่เห็นได้ชัดมากคือกระบวนการเรียนรู้ ถ้าเราไม่เคยรู้สึกสะเหล่อเลย แปลว่าเราไม่เคยท้าทายตัวเองเลย แล้วการที่เราจะโตขึ้นได้อะมันคือการเริ่มลองสิ่งใหม่ๆ การท้าทายตัวเอง การ push ตัวเองไปข้างหน้า แล้วความรู้สึก cringe หรือความรู้สึกสะเหล่อมันเป็นหนึ่งในกระบวนการของสิ่งนั้นน่ะ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้เลย ไปยิมครั้งแรกเราก็จะรู้สึกว่าเราทำตัวสะเหล่อเล่นอะไรไม่เป็นเลย แน่นอนอยู่แล้ว แต่อาทิตย์หน้าเราก็จะเก่งขึ้นไง เดือนหน้าเราก็จะเก่งขึ้นไปอีก วันแรกมันก็จะรู้สึกสะเหล่ออย่างนี้แหละ มันคือสัญญาณการเติบโตทั้งหมดน่ะ ฉะนั้นอย่ากลัวที่จะรู้สึกว่าคนอื่นจะมองว่าเราสะเหล่อหรือเราจะรู้สึกว่าตัวเองสะเหล่อแล้วความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นการเร่งกระบวนการเติบโตของเราด้วยนะ คือการที่เรากล้าลองทำอะไรใหม่ๆ ถึงแม้บางทีมันอาจจะดูตลก แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนบนโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จเขาต้องเจออยู่แล้ว ทุกคนคิดว่าสตีฟ จ็อบส์ตอนก่อตั้งบริษัทตอนจะสร้าง Apple อย่างเงี้ย คนไม่คิดว่าเขาสะเหล่อหรอที่แบบจะมีโทรศัพท์ที่มีหน้าจอถ่ายได้ คนเขายังไม่คิดเรื่องนั้น ตอนนั้นมันยังเป็นยุค บี บี อยู่เลย โทรศัพท์มันต้องมีปุ่มกด แต่สตีฟ จ็อบส์บอกว่าไม่เอาอ่ะไม่เอาปุ่มกดจะเอาโทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มกดแล้วก็สามารถกดได้ตรงหน้าจอเลย คิดว่ามันสะเหล่อไหมล่ะในสมัยนั้นอะทุกคนผ่านช่วงเวลานี้กันมาหมดแล้ว เราก็เหมือนกันเราก็ต้องผ่านมันไปได้ แล้วเราก็ต้องไม่กลัวที่จะผ่านมันด้วย เพราะมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนในชีวิต ทุกคนอันนี้สมมตินะ สมมติถ้าเรารู้ว่าเราต้องล้มอีก สามสิบ ครั้งเพื่อจะไปถึงชัยชนะของเราอะทุกคนคิดว่าอยากใช้เวลาล้ม สามสิบ ครั้งเนี่ยเร็วแค่ไหน ยิ่งเราพลาดเร็วเราก็ได้เรียนรู้เร็วเราก็ได้พัฒนาเร็วขึ้น อันนี้มันคือกระบวนการการเติบโต ทุกความสะเหล่อมันสอนให้เราเก่งขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปอ่านตำราหรือไปดูทฤษฎีอะไรก็ตามด้วยซ้ำถ้าเราไม่ยอมที่จะรู้สึก cringe มันแปลว่าเราไม่เคยที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเลย ฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำโฟกัสที่เป้าหมาย ถ้าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา แต่มันดูตลก เรายัง encourage ให้ทำอยู่นะ อันนี้ขอเล่าประสบการณ์ ช่วงที่เราพยายามจะทำ headstand ตอนแรกๆอะเรารู้สึกว่ามันตลกมากที่เราจะพยายาม เพราะว่าเราทำไม่ได้เลยประสบการณ์เราเป็นศูนย์ ถ้าเราเอาหัวขึ้นทีคือเราล้มแน่นอน แล้วมันแบบตอนเราถ่ายวิดีโอตัวเองนะมันตลกมากเลยอะมัน cringe มากเลยอะทำไมเราถึงต้องพยายามขนาดนั้น แต่เราต้องผ่านช่วงเวลาตรงนั้นแหละให้ได้ก่อนที่เราจะทำ headstand คือเราเก่งขึ้นในทุกๆวันอะถ้าเราไม่ยอมหยุดนะ เราเก่งขึ้นในทุกๆวันจริง ๆ แล้วสุดท้ายถ้าเราไม่ยอมหยุดเราก็จะประสบความสำเร็จ การที่เราจะพูดว่าตัวเองแพ้อะอันนี้คือการที่เราล้มเลิกแล้ว เราล้มเลิกเราถึงจะรู้ว่าตัวเองแพ้ แต่ถ้าเราไม่ล้มเลิกล่ะ เราพยายามต่อไปเรื่อยๆ เกมนี้มันยังไม่จบอะมันจะมีผลสรุปได้ไงว่าเราแพ้ สุดท้ายถ้าเรา keep ทำไปเรื่อยๆอะจนมันสำเร็จอะบทสรุปมันก็คือความสำเร็จ มันไม่ใช่การที่เราล้มลุกคลุกคลานระหว่างทาง การล้มลุกคลุกคลานมันเป็นกระบวนการที่ต้องเกิดอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะไปถึงเส้นชัยเราได้โดยการเดินแบบ ชิวๆถนนโรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ มันไม่ใช่เรื่องจริง ทุกคนที่ไปถึงเส้นชัยเขาผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย แต่เราแค่ไม่รู้เท่านั้นเอง ในสมองเราก็เลยจินตนาการว่าอ๋อเส้นทางเขามันง่าย เขาแค่เดินไปนิดนึงก็ถึงละ หรือเพราะเขามีต้นทุนที่ดีนี่เขาก็เลยถึงง่าย ทุกคนถึงเราจะเกิดมาต้นทุนต่างกันนะแต่ยังไงแล้วการที่เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองได้อะมันก็มีอุปสรรคที่จะต้องก้าวข้ามผ่านอยู่แล้ว ฉะนั้นความกลัวสะเหล่อเนี่ยมันกลัวได้ แต่ถ้ากลัวแล้วก็ยังต้องทำอยู่ดี อันนี้เอาจริงนะ เราก็ต้องดีลกับความรู้สึกของเราบ่อยเหมือนกันเรื่องความกลัวสะเหล่อเนี่ย การที่เรารู้สึก cringe รู้สึกสะเหล่อมันก็ดีกว่าคนที่ยังไม่เริ่ม ทุกคนคิดว่าคนที่เริ่มแล้วกับคนที่ยังไม่ได้เริ่มคนไหนจะไปได้ไกลกว่ากัน เป็นเป็นคำถามที่ตอบง่ายมากเลยใช่ไหม แต่ทำไมในชีวิตเรายังถึงมองไม่เห็นมัน ทำไมเรายังถึงไม่เริ่มสักทีเพราะเรากลัวมันจะตลก ทำไมเรายังไม่ถึง ทำไมเรายังไม่ถึง ทำไมเรายังถึงไม่ ทำไมเรายัง โอ๊ย อะไรอะงงอะทำไม ทำไมเรายังไม่ถึง ทำไมเรายังถึงไม่เริ่ม เออ ทำไมเรายังไม่ถึง ทำไมเรายังถึงไม่เริ่ม <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมเรายังถึงไม่เริ่มอัดวิดีโอที่เราอยากอัดมาตลอด ทำไมเรายังถึงไม่เริ่มทำธุรกิจที่เราอยากทำมาตลอด เพราะเรากลัวรู้สึกตลกหรือเปล่า ทุกคนสิ่งนั้นมันคือจุดเริ่มต้นนะ ถ้าทุกคนไม่เริ่มอ่ะมันจะไปต่อได้ยังไง ยังไงเริ่มต้นเราก็ต้องรู้สึกสะเหล่ออยู่แล้วแหละ เรารู้สึกตลอดเลย ความสะเหล่อเนี่ยเป็นเพื่อนเราเลยแหละ แต่ความสะเหล่อไม่ใช่เรื่องไม่ดีไง เรารู้สึกถึงมันได้ เรากลัวมันได้ แต่เราก็ต้องทำมันอยู่ดี อันนี้คือแบบสิ่งที่เราอยากจะพูดเรื่องสะเหล่อเลย โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปต่อ เราขอทำ morning routine ก็คือการยืดตัวตอนเช้า เปลี่ยน mood เร็วปะข้างหลังของเราคือเสื่อโยคะที่เราใช้ประจำในการที่จะยืดตัวตอนเช้า เรายืดประมาณหนึ่งเพลง ก็คือเราเปิดเพลงหนึ่งเพลง เราก็จะยืดตัวเสร็จพอดี หรือไม่ก็เกินกว่านั้นนิดหน่อย ถ้าเอาเป็นนาทีตีไปมันก็ประมาณ สาม นาที เราจะมาเน้นเรื่อง flexibility ของร่างกายเรากัน
มีเด็กๆอะไรมาให้คนสนใจกันเยอะ หมอกิ๊กลองสะท้อน
เขานอนเวลาเดียวผมผมรู้ ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ พอดีผมต้องไปปลุกเลย ไม่จริง อันนี้
สุดท้ายท้ายสุดของเรื่องความสะเหล่อคือเรามองคนอื่นเยอะเกินไป เพราะการที่เราจะรู้สึกสะเหล่อได้คือเราต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก่อนแล้วถึงจะรู้สึกว่าเรามากเกินไป หรือเราดูไม่เก่งเราดูไม่สวยต่างๆ หนึ่งในต้นเหตุของความสะเหล่อมันคือการเปรียบเทียบ ซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่เราจะเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะว่ามันเป็นเหมือนการตั้งค่าเริ่มต้นในสมองของเรา เราก็อยู่รอดมาโดยการเปรียบเทียบมาตลอด มนุษย์ยุคหินอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเปรียบเทียบตัวเองจากคนรอบข้างใช่ไหมเขาถึงจะรู้ว่าเขามีโอกาสในการอยู่รอดขนาดไหน มันก็เลยตกค้างมาถึงปัจจุบันของเรา ซึ่งตอนนี้มันเป็นอะไรที่ไปไกลกว่านั้นมาก เพราะว่ารอบตัวของเรามันไม่ใช่แค่คน ยี่สิบสามสิบ คนที่อยู่ในชนเผ่าเดียวกับเรา แต่มันคือมนุษย์หลายพันล้านคนที่เราเห็นทางออนไลน์อะการเปรียบเทียบมันก็เลยแบบสูงเฉียดฟ้าไปแล้ว ฉะนั้นจากสิ่งที่มันเคยเป็นข้อดีมันก็กลายเป็นข้อไม่ดีในตอนนี้ เราก็เลยต้องแบบมาพยายามระมัดระวังกับการใช้ชีวิตของเราหน่อย เพราะสมองของเราร่างกายของเรามันยังวิวัฒนาการไม่ทันกับสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้นในปัจจุบัน ที่เรามาพูดไม่ได้แปลว่าเราไม่กลัวสะเหล่อ เราก็กลัวสะเหล่อเหมือนกัน เราก็เป็นมนุษย์ แต่อย่างที่บอกว่าคือเราอย่าให้ความสะเหล่อเนี่ยมาหยุดยั้งเราไว้ หรือเราอย่าทำอะไรแบบกักๆเพราะเรากลัวสะเหล่อทำให้มันเต็มร้อยไปเลย สมมุติเราชอบคนคนนี้มากอยากเป็นเพื่อนกับคนคนนี้มาก ก็แสดงออกความชอบของตัวเองออกไปเลย ไม่ต้องมากลัวว่าอุ้ยถ้าเราชอบเขาเกินไปมันจะดูสะเหล่อมันจะดู cringe คนนี้เขาจะคิดยังไงกับเรา คือถ้าคนจะชอบเราอ่ะเขาต้องชอบที่ความเป็นเรา สมมติว่าถ้าเราพยายามอย่างมากเลยในการที่จะไม่เป็นตัวของตัวเอง เพื่อที่คนอื่นจะได้มาชอบเรา ถ้าเขามาชอบเราอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องแข่งขันตลอดเวลา เพราะตอนนี้เราไม่ใช่ตัวของเราเอง เรามีคนที่ต้องแข่งขันด้วย แต่ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกเรา cringe ไปเลยเราสะเหล่อไปเลยให้คนอื่นได้เห็น แล้วเขาชอบตัวตนเราแบบนั้นอ่ะ คือเราไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะ เพราะว่าเรามีคนเดียว ฉะนั้นก็ลองไป balance กับชีวิตของตัวเองดูว่าช่วงไหนเราควรจะรักษาภาพลักษณ์หรือช่วงไหนเราไม่ควรจะรักษาภาพลักษณ์ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าสังคมเราภาพลักษณ์มาสำคัญ เราก็ควรจะรักษาไว้บ้าง แต่มันก็จะมีเหมือนกันช่วงเวลาที่เราไม่ควรจะรักษาภาพลักษณ์เพื่อที่คนจะรักเราในแบบที่เราเป็นเรา แล้วทุกคนคนที่ perfect ตลอดเวลามันไม่มีอยู่จริงหรอก และเราก็ไม่ใช่คนคนนั้นด้วย ทุกคนมีความไม่ perfect ของตัวเองทั้งนั้น แล้วสิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์ perfect ก็ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังอยากเริ่มทำสิ่งใหม่แต่กลัวอยู่ กลัวจะดูเป็นตัวตลกหรือกลัวจะ cringe กลัวจะสะเหล่อ เราขอ encourage ให้ทุกคนลองเริ่มลงมือทำตอนนี้เลย แล้วเราจะได้เริ่มก้าวก้าวแรกของเราไปถึงเป้าหมายของเราสักที ถ้าเราไม่เริ่มอ่ะเราก็จะอยู่ที่เดิมนี่แหละ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกในชีวิตอะแต่ถ้าเราเริ่มอันนี้แหละมันคือจุดของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่ามันจะล้มเหลว ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะกลายเป็นตัวตลก หรือเราจะกลายเป็นคนที่ผู้คนยกย่อง มันคือจุดเริ่มต้นทางนั้น และทุกคนต้องผ่านจุดจุดนั้นก่อน ถึงจะใช้ชีวิตในฝันของตัวเองได้ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย.